เทศบาลเมืองตาก นำโดย นายอนันท์ชัย ทวีเกื้อกูลกิจ นายกเทศมนตรีเมืองตาก เดินหน้าประสานงานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก ดำเนินการวางแผนออกตรวจประเมินสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูง โดยมอบหมายให้นายพิทยาธร แก้วหลวง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก ชุดตรวจศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคและอำเภอเมืองตาก เพื่อร่วมออกตรวจประเมินให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากกำหนด ตามมาตรการป้องกันควบคุมโรค COVID-19 สถานประกอบการในเขตเทศบาลเมืองตาก สิ่งสำคัญที่สุดคือ การรวมคนอยู่ที่แออัดจำนวนมาก ไม่มีระยะห่าง ไม่สวมหน้ากากอนามัย โดยขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ปฏิบัติตามขั้นตอนการป้องกันไวรัส COVID-19 ไม่ว่าจะเป็นการกินร้อนช้อนของฉัน อย่าใช้แก้วน้ำร่วมกัน รวมถึงการเว้นระยะห่างสำหรับผู้ที่ไอ จาม โดยผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสามารถไปหาหมอตรวจได้ฟรี พร้อมขอให้ท้องถิ่นชุมชนช่วยกันเฝ้าระวัง ใครที่ผิดปกติต้องช่วยกันดูแลตนเอง สังคม เพื่อความปลอดภัยต่อไป ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน ขอเพียงการ์ดอย่าตกกันนะคะ ยกการ์ดให้สูงขึ้นกว่าเดิม เมืองตากปลอดภัย เราจะรอดไปด้วยกัน กำลังใจสำคัญเสมอ ขอบคุณค่ะ ด้วยรักและห่วงใยเสมอ จากใจคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองตาก